สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมต๊อบนะครับ ก็ไม่ได้มาเจอคุณผู้ชมสักพักหนึ่งแล้ววันนี้กลับมาไลฟ์แล้วพร้อมกับรถเด็ดเด็ด ต้องบอกว่าเด็ดจริงๆครับเนื่องจากว่าเป็นรถที่ ขายแบบมาไวไปไว เดือนนี้น่าจะมีเดือนที่แล้วน่าจะมีสามคันแล้วนี่มาอีกคันหนึ่งต้องบอกว่าใครก็ตามที่ถามหาอยู่นะครับรีบๆเลยนะครับกับคันนี้ครับ TOYOTA MAJESTY นะครับคันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ เป็น เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่ต้องบอกว่าเขาคือ เอ็ม พี วี เพราะว่าเขาเซ็ตรถมาแบบนั่งสบายโอโถงกว้างขวางไม่ได้เป็นรถตู้ทั่วๆไปแบบนั่งแล้วเด้งดึกดักไม่ใช่เป็น เอ็ม พี วี จริงๆเป็นรถอเนกประสงค์ที่ รุ่นใหญ่เบอร์ใหญ่ๆในประเทศไทยหลายๆคนถามหานะครับมาดูที่รถกันเลยครับอันดับแรกเนี่ยความโดดเด่นชัดเจนเลยคือกระจังหน้า ต้องบอกว่ากระจังหน้านี่คือใหญ่จริงๆใหญ่แบบว่าโอ้โหสุดยอดคือความโดดเด่นของเขาจริงๆนะครับ นี่ มีกล้องหน้ารถด้วยเพราะคันนี้มาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ มาต่อที่ไฟหน้านี่ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นี่ครับเป็นดวงเล็กๆส่องไกลส่องสว่างทันสมัยนะครับลงมาด้านล่างนี่เป็นไฟ fog light ไฟตัดหมอก พร้อมด้วยแถบโครเมียมนี่ครับไล่มาจนถึง ครบซ้ายขวาชนกันนะครับเป็นทำให้รถเนี่ยมันดูมีมิติมีขอบมีสันมีความเป็นมีความหรูหราลงตัวอย่างจริงๆนะครับคือตัวรถเนี่ยเขาออกแบบมาเหมือนมีสเกิร์ตในตัวอยู่แล้วนะครับทำให้ดูรถเนี่ยมีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวจริงๆนะครับ มาต่อที่ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับล้อขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางขนาดสอง สาม ห้า หก สิบ สิบเจ็ดนะครับที่สำคัญคันนี้ได้ยางใหม่ด้วย นี่ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดถ้าเกิดยางแค่ประมาณไม่ถึงปีเลยทีเดียวนะครับยางยังใหม่ๆอยู่เลยทีเดียวนะครับ มาที่ด้านข้าง กล้องมานี่เลยครับอยากให้เห็นความใหญ่โตโอโถงของความเป็น TOYOTA MAJESTY เพราะความยาวตั้งแต่กันชนหน้านะครับ จนถึงกันชนหลัง ห้าเมตรกว่าๆไม่ต้องพูดกันเยอะใหญ่โตจริงๆนะครับ แต่ต้องบอกว่าใหญ่โตเนี่ยแต่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับใหญ่แบบคล่องตัวใช้งานในเมืองได้นะครับ มาต่อเลยครับ มาให้ดูด้านข้างกันก่อนดูภายในกันก่อนนี่โชว์แป๊บหนึ่ง รถสีดำภายในสีดำนี่ นี่คือความใหม่ของ TOYOTA MAJESTY ที่เพิ่งเข้ามานะครับ รถเพิ่งมาถึงวันนี้เองนะครับ ไล่รถเข้าใหม่สดๆเลยทีเดียวนะครับอ้าวแวบหนึ่งก่อนมาต่อที่ด้าน หลังนิดนึงให้เห็นอีกแวบหนึ่งนะครับ นี่คือภายในต้องบอกว่า หลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าภายในของ Majesty เนี่ย ที่นั่งเบาะที่นั่งเนี่ยเหมือนเอาผาดเวลไฟเลยเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับปรับทุกอย่างออโต้นี่ครับปุ่มออโต้ตรงนี้ เอนหน้าเอนหลังนะครับมีที่พักเท้าด้วยตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่คือความสะดวกสบายบนท้องถนนที่คุณสามารถสัมผัสได้ด้วย TOYOTA MAJESTY นะครับประตูเป็นแบบออโต้นะครับออโต้สไลด์ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการติดตั้งใดๆเพิ่มเติมไม่ได้มาทำเบาะ วี ไอ พี ตามร้านต่างๆมาแบบนี้เลยนะครับ มาดูฝาท้ายนี่ฝาท้ายขนาดใหญ่ ต้องบอกว่านี่คือ นี่เอกลักษณ์ของเขาเป็นไฟ shape ตัว L นะครับพร้อมด้วยตัวโครเมียมนะครับนี่ไล่ยาวถึงนี้ ไม่ใช่ Toyota Hiace นะบางคนจะเข้าใจไม่เข้าใจผิดนะครับ TOYOTA MAJESTY นี่ครับ ด้านล่างมีขอบโครเมียมเห็นไหมครับเขาออกแบบดีไซน์กันชนเนี่ยมันเหมือนสเกิร์ตไปในตัวเลยทำให้รถเนี่ยมันมีความสปอร์ตสวยงามลงตัว ตรงนี้อีกดวงนะครับนี่ มีกล้องมองหลังให้ด้วยเห็นไหมครับตรงนี้ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าคันนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศา มาดูฝาท้ายกัน นี่ครับ นี่คือความใหญ่ของรถต้องบอกว่าใหญ่แทบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะครับใหญ่มากๆทีเดียว นี่คือเบาะแถวที่สี่ เพราะรถคันนี้มีสี่แถวนะครับเดี๋ยวไปดูภายใน ปิดกันก่อนนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับเป็นรถที่ใหญ่โตน่าใช้มากๆทีเดียว มาเริ่มจากที่นั่งคนขับกันก่อนดีกว่านะครับเปิดมานี่ครับโอ้โห ต้องบอกว่าภายในหรูหราจริงๆนี่ภายในตกแต่งด้วยลายไม้นะครับปุ่มปรับ unlock ต่างๆหมุนปรับตัวกระจกมองข้างทุกอย่างกระจกด้านหน้านะครับนี่ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่ครับเบาะคนนั่งก็ไฟฟ้า แสดงให้เห็นถึงว่าเขาให้ความสำคัญของทั้งคนนั่งและคนขับนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ขับเองก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีคนขับเราขับเองได้ด้วยนะครับ ทีมงานหน้าฝั่งนู้นเลยครับ นี่คือความสวยงามมาใกล้ๆเลยครับมาใกล้ๆเลยครับ นี่คือความสวยงามและทันสมัยของห้องโดยสารของ TOYOTA MAJESTY พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับคำว่า Multi Function นี่คือ ครบจริงๆทุกอย่างอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลยนะครับ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเมนูต่างๆนะครับด้านขวาเป็นปุ่มควบคุม Cruise Control โหมดต่างๆปรับตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เป็นปุ่ม speaker ต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับฟังก์ชัน ออปชันต่างๆล้นล้นผมพูดเลยว่าล้น บอกว่าคันนี้คือตัวพรีเมียมเพราะฉะนั้นออปชันล้นๆนะครับไม่ต้องกังวลเลยทีเดียวเดี๋ยวขยับเบาะนิดนึงอ่า เกียร์เป็นแบบเกียร์อัตโนมัตินี่ สามารถปรับเป็นแบบ sport mode ได้ด้วยนี่ครับผลักมาด้านขวาปุ๊บ shift up ได้นี่ shift down ได้นะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับไม่ธรรมดานี่ เข้าไปก็ผลักไปนี่เข้าไปเกียร์ P เหมือนเดิมนี่ เดี๋ยวตู้เลยครับ จะได้ไม่ร้อนกันทั้งคู่นะ นี่คือหน้าจอที่อย่างที่บอกนะครับ มาพร้อมกับตัวรถ ผมย้ำมาทุกอย่างนี่คือมาพร้อมกับตัวรถประกอบจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างพร้อมสรรพนะครับ มีปุ่มแอร์นี่ควบคุมควบคุมด้านหลังแยกอิสระได้นะครับ ทุกอย่างมีระบบ Nano E เป็นระบบฟอกอากาศที่ติดมากับรถยนต์เลยทีเดียว นี่เป็นปุ่มที่วางของ นี่ก็เป็นกุญแจสำรองนี่ครับ ปุ่ม traction control นะครับ ปุ่มสามารถกด off ได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มกดกล้องเห็นไหมครับดูที่กล้องดีกว่า นี่อย่างที่บอกกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นหมดเลยนะครับ ด้านขวาจะเห็นด้านหน้านะครับ ปรับมุมวิวได้นี่เห็นไหมครับ นี่คือความไฮเทคของ TOYOTA MAJESTY นะครับ ตัวไฟเนี่ยก็เป็น Ambient Light สามารถปรับสีได้นะตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ โอเค มาต่อที่ ตำแหน่งในการนั่งขับขี่แล้วก็ทัศนวิสัย ต้องบอกว่านั่งแล้วรู้สึกเหมือนรถเก๋งเลยจริงๆครับ เป็นรถที่ดีไซน์มาเนี่ย เป็นดีไซน์เหมือนรถเก๋งนั่งสบายนะครับ ไม่ได้เป็นรถตู้ที่แบบว่าโหขับยากๆพวงมาลัยหนักๆไม่ใช่นะครับ ลืมภาพนั้นไปเลย เพราะเขาคือ เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่ TOYOTA MAJESTY ผมย้ำ จริงๆ ไม่ต้องพูดเยอะ หลายๆคนเนี่ย ถามหา TOYOTA MAJESTY อยู่แล้วนะครับ วันนี้มาแล้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด กิโล บางคนจะมองว่า เก้าหมื่น กิโล ผมบอกเลยว่าไม่เยอะ เพราะเขาคือรถดีเซล รถดีเซลเนี่ยเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน หลายๆคนเนี่ยพอเห็นความเป็นดีเซลเนี่ยก็ใช้ ใช้ไปเรื่อยๆทำให้รถมันมีไมล์มีมีกิโลเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ต้องบอกว่าไม่ถึงแสนไม่เยอะเพราะเป็นดีเซลนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วความเป็นโตโยต้าทั้งเครื่องทั้งเกียร์พูดเลยว่า สี่ห้าแสนกิโลสบายๆนะครับ ไปดูที่นั่งด้านหลังกันต่อดีกว่า ต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่า Alphard Vellfire ต้องเรียกพี่ ผมพูดอย่างนี้เลย เพราะที่นั่งด้านหลังเนี่ย นั่งสบายมากๆ แถมมีความกว้างมากกว่า Alphard Vellfire ความยาวมากกว่า Alphard Vellfire นี่ทุกอย่างเนี่ยเบาะเนี่ยเป็นเบาะออโต้เหมือนกันเลยอย่างที่บอกเมื่อกี้สาธิตที่เห็นแล้วนี่ครับออโต้ ตัววางขาก็ออโต้ นะครับ จะมีอะไรที่มันสุดไปกว่านี้อีกแล้วไม่มี ลองนั่งเบาะด้านหลังดูนะครับ จะได้เห็นว่า ของเขาเนี่ย นี้ดีกว่า ทีมงานรบกวนครับ ฉายกล้องข้างหลังเลยว่ามันด้านหลังเนี่ยมันมีสามแถวจริงๆเราระวังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะล้ม เห็นไหมครับ แถวแถวสองแถวสามแถวสี่นะครับ ลองนับดูว่าจะนั่งได้กี่คนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เฉพาะข้างหลังเนี่ยนั่งได้แปดคนแล้วนะครับ เหลือๆเลยทีเดียว บอกแล้วว่าไม่ต้องห่วงแล้วก็อ่าอีกนิดนึง อยากให้เห็นว่า เขาให้ความสำคัญกับผู้โดยสารด้านหลังด้วยเพราะมีแอร์ มีทั้งแอร์และมีทั้งไฟนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าผู้โดยสารด้านหลังจะร้อนนี่ แล้วก็นี่อีกนี่ช่อง ยู เอส บี นี่เป็นแบบ สองจุดหนึ่ง แอมป์นี่เห็นไหมครับ ทั้งคันมีมาให้ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดตำแหน่งเห็นไหมครับ ช่อง ยู เอส บี นี่ นะครับ แน่แถมด้วย ม่านหลังตรงนี้ก็มีให้ด้วยนี่เห็นไหมครับ บอกแล้วว่าเป็นรถที่ดีไซน์มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มานั่งทำทีหลังใหม่ๆ เหมือนรถยนต์บางรุ่น รถยุโรปบางรุ่น ที่ต้องทำแบบ วี ไอ พี ใหม่ อันนี้คือเบาะมาจากญี่ปุ่นทั้งคันแบบนี้เลยนะครับ นั่งสบาย ต้องบอกแล้วว่าใครก็ตามที่ถามหา เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่นั่งสบาย สิบเอ็ด ที่นั่งคือ TOYOTA MAJESTY ไปดูเครื่องยนต์กันครับ ความเป็น Toyota เนี่ยเขาจะใช้เครื่องยนต์เนี่ย ร่วมกันได้หลาย ๆ รุ่นนะครับ เพราะว่า Toyota เป็นเจ้าแห่ง รถแห่งการพาณิชย์อยู่แล้วนะครับมาตรงนี้ นี่ครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ ดี โฟร์ ดี ดีเซลขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แรงม้า ความประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงไม่ต่ำกว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนนะครับ ดูความใหม่ของเครื่องยนต์นะครับ ใหม่ขนาดนี้ ตัวถังนี่กริบๆเลยทีเดียวนะครับน็อตทุกอย่างเดิมๆให้เห็นชัดเจนว่าไม่มีการไขไม่มีการแกะไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับประกันจาก xhomecar อ่า ถึงตอนนี้ผมว่าหลายๆคนเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ย ก็อยากจะรู้แล้วว่า รถที่น่าใช้แบบนี้ราคาเท่าไหร่ รถเป็นรถศูนย์นะครับย้ำว่ารถศูนย์ตอนนี้ไม่มีขายอีกแล้วเพราะเขาคือตัวหายาก ราคามือสองตอนนี้ทะลุมือหนึ่งขึ้นมาแล้วทุกคันในประเทศไทยเป็นราคานี้หมดแล้วนะครับ TOYOTA MAJESTY รุ่นพรีเมียมปี สองพันสิบเก้า ใหม่ๆเลยทีเดียวไม่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับรถศูนย์นะครับราคานะครับ สองล้านแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใหม่ๆขนาดนี้สวยๆขนาดนี้ยางใหม่ๆนะครับ ใครตามหาอยู่รีบโทรหาผมนะครับต๊อบ ศูนย์ แปด หก สี่ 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 สอง สี่ ห้า รีบๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ